สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง amuletpura ค่ะ เหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็คือเหรียญขวัญถุงแสนล้าน ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื้อเงินพิมพ์เล็กขนาด สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เพราะว่าที่ออกมานี้จะมีสองพิมพ์นะคะ ก็คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะจะเป็นถุงเงินถุงทอง ปลาตะเพียนคู่ พร้อมทั้งอักขระ นะมะพะทะ หัวใจธาตุทั้งสี่ และนะชารีติ หัวใจพระศิวลีค่ะ จะมีการต่อโค้ดพร้อมทั้งหมายเลขกำกับที่ขอบเหรียญแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะจะมีสองโค้ดพร้อมทั้งหมายเลขกำกับค่ะ ที่แจ้งไว้นะคะว่า การจัดสร้างในครั้งนี้จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่จะมีขนาด สามจุดสอง เซนติเมตรค่ะ ส่วนที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะจะเป็นพิมพ์เล็กค่ะ ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ซูมให้เห็นกันชัดๆนะคะ โค้ดและหมายเลขกำกับ เนื้อนี้จะเป็นเนื้อเงินค่ะ ด้านหน้าของเหรียญนะคะก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะคะ เหรียญนี้จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ โดยที่มี สี่ พระเกจิดังแห่งเมืองกรุงเก่าที่ชาวไทยทั่วประเทศรู้จักในฐานะพระดีกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ ไม่ทำให้ญาติโยมผิดหวัง มีความเข้มขลังทางสมาธิจิต มีความศักดิ์สิทธิ์ในบารมี มีคุณงามความดีแก่พระพุทธศาสนา เปี่ยมด้วยความเมตตาปราณี มีของดีที่วงการพระเครื่องให้การยอมรับค่ะ ซึ่งพระเกจิทั้งสี่ท่านนะคะก็คือ หลวงพ่อรวย วัดตะโก หลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้ว หลวงพ่อพูน วัดบ้านแพน และหลวงปู่ทิม วัดพระขาวค่ะ โดยพระเกจิคณาจารย์ทั้งสี่ท่านได้อนุญาตให้ วัดบรมวงศ์อีสวนวราราม วรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อนำปัจจัยรายได้มาเป็นทุนบูรณะซ่อมแซม ศาสนสถานและศาสนวัตถุต่างๆ ที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลากว่าร้อยปี ซึ่งพิธีพุทธาภิเษกและเทวาภิเษกจัดทำขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ วัดบรมวงศ์อีสวน วราราม วรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยที่มีพระราชครูศิวาจารย์ พราหมณ์หลวงจากสำนักราชวังประกอบพิธีบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์ พระเทพวรเวที เป็นประธานจุดเทียนชัย หลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน และหลวงปู่ทิมวัดพระขาว ร่วมนั่งปกอธิษฐานจิต พร้อมพระเถระทรงสมณศักดิ์อีกเก้ารูปค่ะ โดยที่มีพระราชสิทธิมงคล หลวงพ่อสวัสดิ์ดับเทียนชัย ต้องขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่า เหรียญขวัญถุงแสนล้าน เนื้อเงินพิมพ์เล็ก ขนาด สองจุดห้า เซนที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะคะ มีผู้มีอุปการะคุณได้อาราธนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้นที่อยู่ในเว็บไซต์เราด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตมาถ่ายทำเป็นคลิปก่อนที่จะจัดส่งให้กับผู้มีอุปการะคุณให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ และนี่ก็คือภาพและเรื่องราวดีๆของเหรียญขวัญถุงแสนล้านของหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นเนื้อเงินพิมพ์เล็ก ขนาด สองจุดห้า เซน ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ หากชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามกันแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ